ไม่มีเครื่องปรับอากาศในห้องครัวในฤดูร้อน ติดตั้งพัดลมมือถือขนาดเล็กแบบนี้ หมดกังวลเรื่องความร้อนขณะทำอาหาร ความเร็วลม 4 ระดับ การจ่ายอากาศหมุนเวียน 360 องศา อุณหภูมิลดลงทันที 10 องศา ไม่ต้องเสียบปลั๊ก แขวนในห้องน้ำห้องครัวห้องนอน คุณสามารถนำติดตัวไปกับคุณเมื่อคุณออกไปข้างนอก อายุการใช้งานแบตเตอรี่ยาวนานเป็นพิเศษ 24 ชั่วโมง 1 สัปดาห์ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง สามารถพับและจัดเก็บได้เมื่อไม่ใช้งานจึงไม่กินพื้นที่เลย พัดลมนี้ยังมีไฟกลางคืนเลด ไม่จำเป็นต้องเจาะรูและสามารถแขวนบนตู้ได้โดยตรงโดยไม่มีร่องรอย ทำอาหารในครัว รับประทานอาหารในร้านอาหาร นอนในห้องนอนก็ใช้เป็นไฟกลางคืนได้เช่นกัน ตอนนี้โรงงานขายตรงคุ้มสุดๆ ยอดเยี่ยม 40 องศาฤดูร้อนก็เย็นมากเช่นกัน ลมแรงห้องเย็นสุดๆ เพียง 10 วินาที ปรับกระจกหน้ารถได้ 4 ระดับเพลิดเพลินไปกับพลังลมแรง ในช่วงเวลาสั้นๆ หมุนเวียนอากาศในบ้านได้ด้วยเย็นสุดๆ หมุนได้ 360 องศา สามารถใช้ห้องครัวห้องนอนห้องทำงาน ใช้งานได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง สามารถถอดออกและจัดเก็บได้เมื่อไม่ใช้งาน ไม่ใช้พื้นที่เลย ตอนนี้ลด 50% ในครัวไม่มีเครื่องปรับอากาศในฤดูร้อน ดังนั้นให้ติดตั้งพัดลมมือขนาดเล็กแบบนี้แล้วคุณจะไม่ต้องกลัวความร้อนอีกต่อไปเมื่อทำอาหาร และพัดลมนี้มีลมแรงซึ่งสามารถให้ความรู้สึกเย็นได้อย่างรวดเร็ว การหมุน 360 องศาช่วยให้คุณเพลิดเพลินกับลมเย็นได้ทุกมุม